สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างรินครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอบันทองจังหวัดชลบุรีนะครับ ได้ทราบข่าวว่ามีรถ All New Toyota นะครับ Commuter ทำออกมาได้สวยงามมากเลยทีเดียว อยากทราบว่ารถคันนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
จุดเด่นนะครับก็มีโต๊ะไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ที่ใหญ่ครับ 620 แอมป์ โต๊ะไฟฟ้าก็คือ ทำปรับขึ้นลงเป็นเตียงนอน โดยที่เราไม่ต้องเมนนวลนะเป็นกดรีโมทเอาสะดวกสบายขึ้น
อ๋อโอเคแล้วก็ได้ข่าวว่าส่วนของเก้าอี้นี่สามารถที่จะนั่งหันออกไปทางหน้าก็ได้ take view ทะเล take view ภูเขาได้
ใช่ครับ
แล้วเวลาเดินทางนี่
ก็หมุน
สามารถปรับกันมาทางนี้หน้ารถได้เลยครับ
ได้ครับ แล้วก็มีเข็มขัดนิรภัย
โอ้ แสดงว่าไม่เมารถ
ครับ
เวลาเราเดินทางไกลๆเนาะ และข้างบนก็ยังมีในส่วนของโซลาร์เซลล์เท่าไหร่นะครับ
605 วัตต์ครับ
โอเคมีไฟซาฟารีด้วยน่าสนใจทีเดียวครับเพราะว่ามีทั้งเตาวางที่เตาไฟฟ้ามีที่ล้างมือล้างไม้แล้วก็มีห้องสุขภัณฑ์ด้วย
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยครับ ไป
รถคันนี้เป็น All New Commuter ครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับ เป็นป้ายแดงเลยครับ รุ่นตัวใหม่
เครื่องยนต์ขนาดเท่าไหร่ครับ
เครื่องยนต์ 2,500
อ๋อเป็นเกียร์อะไรครับ
เกียร์อัตโนมัติครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนครับ เอ๊ะที่เราเห็นข้างบนนั่นเป็นออนนิ่งขนาดเท่าไหร่ครับ
ออนนิ่ง 3 เมตรครับ ยื่นออก 2.5 เมตรครับ
อ๋อ แล้วแหลกล่ะครับ
และ เป็นของ FPL ครับ ติดไฟซาฟารีด้วยครับ
อ๋อ โอ้โหสวยงามมากเลยทีเดียว
มีไฟเลี้ยวด้วยข้างบน
ข้างบนมีตัว โซลาร์เซลล์แผงขนาดเท่าไหร่ครับ
คันนี้พื้นที่ข้างบนค่อนข้างกว้างก็จะ วางแผงได้ 600 วัตต์เลยครับ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ
ครับ
ส่วนด้านนี้ไม่มีอะไรที่ ตกแต่งเนาะมีส่วนด้านหลังใช่ไหมครับ
ครับ มีด้านหลัง นี่ก็จะเป็นพัดลม ที่เห็นเป็น
อ๋อ
พัดลมระบายอากาศจากตู้ไฟฟ้าครับ เป็นการทำงานอัตโนมัติเมื่อตู้ร้อนครับตามอุณหภูมิที่เราตั้งค่าไว้ครับ
อ๋อ
สำหรับในส่วนนี้ก็จะเป็นพัดลมระบายอากาศครับ แล้วก็จุดถัดมาเป็นปลั๊กใช้งานภายนอกครับ
อ๋อตัวนี้เป็น12โวลต์ได้ด้วย
ที่ จุดหรี่ใช่ครับ
แล้วก็ AC ได้ด้วย
แล้วก็ AC ครับ
อย่างนี้เวลาตั้งแคมป์ข้างนอกสบายเลยนะครับ
ครับก็ไม่ต้องไปเสียบในรถเสียบข้างรถได้เลย นี่เป็นจุดเติมน้ำดีครับ
เรียกว่าสมบูรณ์เลยทีเดียว โอ้มาสวยด้านหลังสวยมากเลย ข้างหลังนี้เป็นบันไดขึ้นไปข้างบนได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ขึ้นยังเหลือพื้นที่นั่งข้างบนครับเรา
แล้วตัวนี้เป็นแอร์ชนิดไหนครับ
เป็นแอร์ของไฮเออร์ครับเป็นแบบ แยกคอมคอยต่างหากครับ
อ๋อเราติดด้านซ้ายใช่ไหม
ไม่ใช่แอร์หลังคา ใช่ครับจะติดบนหลังคาก็ได้หรือใต้ท้องรถก็ได้ครับ
อ๋อสามารถแยกส่วนได้เลย
ครับคล้ายๆแอร์บ้านครับ แต่เป็นแอร์24 โวลต์ครับ
และสำหรับด้านขวาของตัวรถนี่แหละครับ
อันนี้เป็น power plug ชาร์จไฟ ครับ
โอ้ดีจังมีกาวให้ด้วย
มีครับ
safety น่าดูนะครับ อย่างนี้เวลาชาร์จไฟ AC ก็ปลอดภัย
ปลอดภัยครับ
มีกาวด้วย สำหรับตัวระบาย3ตัวนี้แหละครับ
อันนี้ระบายห้องน้ำครับ
จะเป็นพัดลม automatic
ใช่ครับ
ระบายเลยใช่ไหมครับ
ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นพัดลมระบายห้องโดยสาร ลูกค้าอยากได้ระบายเยอะๆใช่ครับ
หมุนเวียน นี้เราดูในส่วนของเก๋งกันนิดหนึ่งครับ โอ้รถคันนี้ โอ้เบาะสวยจังเลย
เป็นเบาะไฟฟ้าครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เบาะเดิมของรถครับ ติดตั้งต่างหากครับ
อ๋อสามารถ เดินทางได้สะดวกนะครับแล้วก็ ดูดีด้วย ใช้วัสดุดีด้วยนะครับเนี่ย โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกัน
มาดูในส่วนหน้ารถเก๋งนะครับ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าถ้าเบาะเดิมนี่เราจะถอดทิ้งไปเลยครับ
โอ้ โอ้โห
เพราะว่ามันฟิกไว้ทำอะไรไม่ได้ครับ
เรียกว่า สวยงามมากเลยนะครับ
ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้า
สามารถเลื่อนได้ อ๋อโอเคเยี่ยมเลย เอาละทีนี้เรามาดูในส่วนของภายในตัวรถกันครับ
เรามาดูในส่วนภายในของตัวรถกันนะครับ
อ๋อเข้ามาในส่วนแรกนี่ มีเบาะนั่งด้วยเหรอครับ
ครับหมุนได้ครับหมุนไปทางนี้ก็ได้
อ๋อสามารถหมุนได้
เวลาเราโดยสารนะเราก็หมุนท่านั่งปกติครับ หันหน้าไปทางหน้ารถครับ
จะได้ไม่เมารถเนาะ
ครับ แต่เวลานั่งชมวิวเราก็ปรับมาทางนี้
อย่างนี้เรา ทำงานได้ด้วยใช่ไหมเราสามารถจะมี
ได้ครับสไลด์โต๊ะออกมาครับ
อ๋อสามารถสไลด์โต๊ะมาได้
เป็น ที่นั่งนี่เราก็สไลด์ออกมาครับ
ทำงานได้
ใช่ครับ
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
โอเคเยี่ยมเลยสะดวกทานข้าวได้ทำงานได้
ได้ครับ
วางแก้วน้ำได้ด้วย
มีที่วางแก้ว
ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะหมุนเก้าอี้ไปทางด้านหน้าคนขับล่ะครับ
อันนี้เราเก็บครับ
อ๋อสะดวกดีนะครับเนี่ย ผมว่าเป็นอเนกประสงค์เลยทีเดียว อ๋อเราก็หมุนก่อนแล้วก็เลื่อนออกมาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้ อ้าวลองนั่งสิครับ
แล้วก็มีปลั๊กไฟให้ เสียบใช้งานตรงนี้
อ๋อคนนั่งหลังก็จะไม่เมาด้วยเนาะ
ครับ
อย่างนี้โอ้โหสบายมากเลย
เข็มขัดนิรภัยก็มี
มีเข็มขัดนิรภัยทุกที่ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคอ่ะ นี้เรามาดูในส่วนของด้าน ขวามือของตัวรถกันก่อน
นี่ก็จะเป็นที่ฉีดน้ำทั่วไปที่มีใช้กันครับ
ครับ อ๋อสำหรับเข้าก่อนที่จะ เข้ารถเนาะไปอาบน้ำอาบท่า
ครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของ
เล็กๆน้อยๆรองเท้าได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ได้ครับรองเท้า
โอ้โหเป็น soft close หมดเลย
ครับ ส่วนนี้ก็เป็นโต๊ะพับเวลาเรา camping อยู่ข้างๆรถเราก็ สามารถวางของได้ครับ
แล้วมีปลั๊กให้ด้วย
ปลั๊กก็มีครับ
สบายแสดงว่าทำพวกเตาไฟฟ้าอะไรได้สะดวกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันในส่วนต่อมานี่แหละครับ
อันนี้เป็นตู้เย็นครับ
เป็นตู้เย็น
ครับ
อ๋อถึงว่ามีตัวระบายลมมีตัวระบายอากาศ
นี่ครับมีระบายอากาศ
โอ้ กี่ลิตรครับเนี่ย30-40 ลิตรเลยนะเนี่ย
ครับประมาณนี้
อ๋อ ก็มีทั้งแบบ แช่เย็นกับเย็นธรรมดาเนาะ
เป็นแบบ2ช่องครับ
เป็นฟรีซแช่เย็นกับเย็นธรรมดา
นี่ครับ
ใช่ครับ โอเค และในส่วนข้างบนนี่แหละครับ
เป็นไมโครเวฟครับ
อ๋อเราซ่อนอย่างนี้ไว้เลย <laughs> ดูดีดีไม่เกะกะตาด้วย
ไมโครเวฟ
ตัวนี้ก็ต้องมีระบายลมเหมือนกันใช่ไหมครับมีตัวระบาย
ครับ
หมายว่าอันนี้ดูสะดวกเลย โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไป เรามาดูที่ด้านซ้ายข้างบนกันนิดนึงครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น ชุด control นะครับหน้าจอแบบ touch screen ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดไฟควบคุมพวกแสงสว่างต่างๆครับ
อืม เป็นภาษาไทยด้วย
ครับเป็นเมนูภาษาไทยแล้วครับ
อ๋อใช้ได้สะดวกมากเลยทีเดียว
นี่ก็ไฟห้องน้ำ ปั๊มน้ำตู้เย็นอยู่นี่หมดเลยครับจะเปิด awning เข้ามานี่
อืม
มีควบคุมไว้หมดแล้วอันนี้ก็พัดลมระบายอากาศ ในห้องโดยสาร
โอเค
ตัวนี้ก็เป็นจอมอนิเตอร์ของแบตเตอรี่ครับ คันนี้ติดตั้งแบตเตอรี่ 24 โวลต์
อืม
620 แอมป์
ครับอันนี้จะมีบอกระบบ เกจน้ำเสียน้ำดีด้วยใช่ไหมครับ
ครับมีนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบเข็มมาดู แล้วก็
อ๋อ
ตัวนี้คือตอนนี้โซลาร์เซลล์กำลังชาร์จอยู่ครับ
อืม ตัวนี้ใช้โซลาร์เซลล์แผงขนาดเท่าไหร่ครับ
605 วัตต์ครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ไปถึง605วัตต์แล้วเหรอครับ
ครับ
โอ้โห
เปิดไฟก็จะเป็นระบบสัมผัส
อ๋อ ระบบทัช
ระบบทัชครับ
เอ๊ะระบบทัชนี่เราใช้ไฟ12โวลต์หรือว่าใช้เป็นถ่าน
12 โวลต์ครับตัวนี้ครับ
12 โวลต์เลยใช่ไหมครับ สามารถเปิดได้2ตำแหน่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ข้อดีคือเราอยู่ตรงไหนเราก็เปิดได้เลยอยากปิดตรงไหนก็ได้เราไม่ต้องเดินมาที่ control ครับ
โอ้สะดวกมากเลยทีเดียว
ครับ ในส่วนจุดรับแขกเลยครับตอนนี้เป็น top ไว้ประกอบอาหารหรือล้างจานล้างมือ วางของสารพัดก็จะมีการตบให้ครับ
อืม อ๋อมีตดขอบให้
ใช่ครับ
ของจะได้ไม่หล่นใช่ไหมครับ
ครับ นี่ก็เป็นซิงค์
ซิงค์ RV เลย
ใช่ครับ
อ๋อสามารถได้ตรงนี้เราก็มาสามารถวางเตาไฟฟ้าก็ได้
วางของได้ตรงนี้ได้ นี่ก็เป็นที่เก็บพวกเครื่องปรุงอะไรต่างๆแล้วแต่เราครับตัวนี้
อ๋อเราก็จะวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ที่เก็บของ ครับ
อ่ะเรามาดูในส่วนข้างบน รู้สึกว่าที่นี่จะเล่นเรื่องระบบไฟดีนะครับสวยงามมาก
ครับ
มีระบบไฟ
งานเราก็จะเน้นมนแล้วครับนี่ก็มนโค้งเลยครับ
อืม ในส่วนข้างบนนี้เก็บของได้ด้วยใช่ไหมครับ
นี่ใช่ไหมครับเก็บได้ครับนี่ครับเป็นตู้เก็บของเลยครับ
อ๋อเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถจะทำได้หมดเลย
ครับ นี่ก็มีหลายช่องเลยครับ
ในนี้ยังมีการ
มี
ที่วางของเล็กๆน้อยๆวางรีโมท
ที่ว่า ใช่ครับ
อ่ามีปลั๊กไฟมีอะไรด้วย
มีกันตก ปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้อีก
อ่า
สำหรับในส่วนของด้านหลังนะครับตัวนี้จะทำเป็นเตียงได้
สาม อืม
เป็นเตียงแล้วก็เป็น โต๊ะนั่ง ทานข้าวได้ครับ
พื้นที่นี่นะครับพอปูแล้วกว้างยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
130แล้วก็กว้าง170ครับ
อ๋อก็คนสูง 170นอนได้
ก็ นอนได้ นอนขวาง
อ่า
ผมนอนได้
พอดีเลย
ครับ
เท้าชนถ้ามีหมอนก็พอดีเลยนะครับ
หมอนก็จะพอดีขึ้น
อ๋อแล้วในส่วนของแอร์เนี่ยนะครับแอร์ขนาดกี่ BTU ครับ
ตัวนี้7,000 BTU ครับ
อืม เป็นอินเวอร์เตอร์ใช่ไหมครับ
เป็นตัวนี้ใช่ไหมระบบ กึ่งไม่ถึงกับอินเวอร์เตอร์ก็คือถ้าเย็นแล้วก็ตัดก็เป็นแบบ fixed speed ครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์มันจะเลี้ยงความเย็นไว้ เมื่อความเย็นได้มันก็จะ
อ๋อ
smooth ค่อยลดรอบลง
ครับ
ก็จะเลี้ยงความเย็นไว้กราฟก็จะ ช่วงเปิดครั้งแรกก็จะสูงแล้วก็ค่อยๆลงต่ำแล้วก็เป็นเส้นตรง แต่ถ้าเป็นแบบ fixed speed ก็ ทำงานเย็น เย็นแล้วก็ตัดลงครับ ทำงานใหม่ตัดลงตัดลง
ที่ในส่วนด้านนี้เรามีระบบ entertain ด้วยนะเรามีทีวีด้วย
ครับทีวีขนาด32นิ้วครับ
อันนี้เป็น Android ใช่ไหมครับ
Android TV ครับใช้ Wi-Fi
อ๋อ Wi-Fi ดู
ดูเข้า YouTube Netflix ครับ
หนังฟังเพลง Netflix ได้เลย แล้วก็ที่สังเกตก็จะมีที่วางของนะ มีวางรีโมทวางอะไรได้เลย ค่อนข้างสะดวกทีเดียว แล้วก็จะมีในส่วนของ ระบบไฟให้ด้วยใช่ไหมครับระบบไฟเล็กๆให้ด้วย
ครับ
อ่าโอ้สวยจังเลย detail เล็กๆน้อยๆน่ารักดี
ครับในส่วนของเพดานเราก็ใช้ ลามิเนต ปิดผิวครับปิดผิวด้วยลามิเนต
อืม
ตัวไม้จะเป็นไม้ยางไม้อัดยางกันน้ำอย่างดีตัวนี้
อย่างนี้ก็เรียกว่าทำความสะอาดง่ายนะครับ
ครับ
และตัวพื้นผิวไม้แปะนี่แหละครับ เป็นสีเบจสวยทีเดียวครับ
นี่ก็เป็นลามิเนตหมดครับ
อืม
ทั้งคันนะปิดผิวด้วยลามิเนตก็ลายก็เราก็จะมีแคนตาล็อกให้เลือกลายครับ
ในส่วนนี้เรามีช่องหน้าต่างให้ด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้หน้าต่างเดิมรถครับ
อ่า
เปิดได้ทีนี้
ให้ลมได้
เปิดได้เราก็ต้องมีมุ้งครับมีม่านมีมุ้ง
อ่าสะดวก เวลานั่นก็กันแมลงได้
ครับ
ลมก็ยังเข้าได้
ถ้าอยากลมเข้าก็
อ่าอย่างน้อยแล้ว
มีมุ้งด้วย
มีการระบายอากาศด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงด้านหลังตัวรถนี่เราก็เจาะพื้นที่กว้างเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นขนาดประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ลูก ตัวนี้100 ว่า1 เมตร กว้าง 60 เซน้
โอ ลมเข้า
ครับเราก็เปิด
สบายเลย
ประตูหลังแล้วก็นี่ครับมีมุ้ง
มีมุ้งกันแมลง
แมลงหรือจะเอาเป็นม่านก็ได้ครับ
โอ้ ความเป็นส่วนตัวใช่ไหมครับโอ้อันนี้
ครับ
ค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียว เอาแล้วในส่วนที่นั่งตรงนี้เวลาถ้าเกิดฝนตกนี่ทำยังไงครับเนี่ย
ถ้าฝนตกเราก็นั่งมาทำกิจกรรมในรถ เราก็จะมีโต๊ะตรงนี้เป็นโต๊ะไฟฟ้า
อ๋อมีโต๊ะไฟฟ้าซ่อนอยู่เลยครับ
ครับ
ไหนช่วยทำให้ผมดูหน่อยครับ
เราพอดีแล้วเราก็กดหยุด
อ๋อแล้วแต่ความสูงของคนนั่งใช่ไหมว่าสูงมากแค่ไหน
ครับ ว่าชอบแค่ไหน
เราก็สามารถที่จะนั่งได้ตอนนี้ที่เห็นแล้วนี่นั่งได้3 คนแล้วนะตอนนี้3
ครับ
คนสบาย
สบาย
ๆครับ
ใช่ครับแล้วก็มาให้ทาง R&P Build in ที่ร้านผม Build ภายในห้องน้ำนี้ครับก็จะมีระบบน้ำเป็น2ระบบครับจะดูที่วาล์วน้ำครับเป็นฝักบัว2ระบบ ติดตั้งหม้อต้มขนาด24 โวลต์ ขนาด12 ลิตรครับ
อ๋อเราใช้เป็น boiler ไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นไฟฟ้า
แล้วในส่วนของ ที่ล้างหน้านี่ก็คือบิ้วมาเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ตัว สุขภัณฑ์นี่เป็นแบบคาสเซ็ตหรือเป็นแบบแท้งครับ
เป็นแบบแท้งสำรองอยู่ใต้ท้องรถครับ
อ๋อเวลาเราไปถึง
ครับ
ที่เหมาะสมใช่ไหมครับเราก็สามารถจะ ถ่ายได้
ครับ ตัวนี้เป็นชักโครกแบบไฟฟ้า24 โวลต์ครับ
อ๋อมีตัวปั่นกากใช่ไหมครับโอเคครับ
ปั่ นกากในตัวครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของระบบไฟครับ ระบบไฟเราก็จะวางไว้ตรงใต้เตียงฝั่งนี้ครับ นี่ครับ
อ่าเราจะมีระบบ safety ด้วย
ตัวนี้ก็แบตเตอรี่ครับ
ตัวนี้ระบบไฟนี้เป็นระบบไฟขนาดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้24 โวลต์ แบตเตอรี่600 แอมป์แบตจะมี2ลูก620 แอมป์ลูกละ310
โอ้อย่างนี้ถ้าพูดกันว่า8 ชั่วโมงกลางคืนนี่ได้ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
กลางวันใช่ไหมเปิดทั้งวันทั้งคืนได้ 48 ชั่วโมงนะครับแบตใหญ่
อ๋อ2 วันเลยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นกลางคืนอย่างเดียวคงจะได้ประมาณ
ครับ
2-3 วันเนาะ
ได้นานกว่านั้นนะกลางคืนอย่างเดียวก็ 7 ถึง 10 คืนครับ
อ่ะทีนี้ในส่วนของระบบไฟนี่มีประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น controller
อืม
แล้วก็ตัวชุด จับอุณหภูมิตัวนี้ตัวกล่องขาวๆนี้ก็จะเป็น ตัว control ของ awning ครับรีเลย์ควบคุมปั๊มต่างๆครับ
โอ้เรียกว่ารวมอยู่ในจุดเดียวกัน
ครับ
แล้วก็มีอะไรเราก็สามารถมีลูกไฟที่จะป้องกันดับเพลิงได้ด้วยนะครับเนี่ย
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นการ safety
ก็ฟิวก็จะมีเนี่ยครับเป็น10เลยครับเรียงเลย
แยกเป็นส่วนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เวลาเกิดอะไรเราจะได้ซ่อมได้สะดวก
ครับ
นะครับ
ส่วนของด้านหลังก็จะเป็นโต๊ะพับ บานใหญ่ครับพับขึ้นมา ยังไม่พอด้านในยังมี ลิ้นชักที่ว่าเป็นโต๊ะไว้ เก็บยางอะไหล่ครับเวลาเราจะใช้ยางอะไหล่เราก็สไลด์ออกมา
เป็นยังไงครับท่านผู้ชม รถคันนิดเดียวสามารถที่จะทำ อะไรได้หลายอย่างเลยไม่ว่าในส่วนแรกนะครับจะเป็นที่นั่งสามารถนั่งเอียงก็ได้ สามารถนั่งตรงกับคนขับก็ได้เวลานั่งจะได้ไม่เมารถเนาะ
ครับ
อันนี้ผมว่าเป็น นวัตกรรมที่โอเคเลยแล้วมาในส่วนของหลังรถนะครับสามารถที่จะใช้เป็นโต๊ะระบบไฟฟ้า
ใช่ขึ้น
เวลาที่เราทำงาน
ใช่ครับ
หรือว่า
ขึ้นลงด้วยรีโมท
ขึ้นลงด้วยรีโมทคอนโทรล
เวลาฝนตกเราก็มาหลบอยู่นี่ก็ได้ครับมา
อ๋อ
camping ในนี่ก็ได้
เรียกว่าครบจบในคันเดียวนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาด้านนี้ก็มีในส่วนของที่เปิดเก็บของนะครับรวมทั้งมีทีวี Android ไว้ Entertain ได้ตลอดทั้งตอนที่นอนในแคมป์ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณช่างลินมากนะครับที่พาให้เราได้มาชมรถ เรียกว่าสวยใหม่แล้วก็แป
ครับ
ลกตาเลยทีเดียว ซึ่งคุณลินจะมีการพัฒนาต่อยอดตลอดเวลานะครับจะมีความซับซ้อนในเรื่องของการทำงานซึ่งน่าสนใจมากทีเดียววันนี้ต้องขอขอบคุณช่างลินมากนะครับ ท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือถ้ามีอะไรคอมเมนต์มาคุยกัน วันนี้เราทั้งสองต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณช่างลินครับ
ครับสวัสดีครับ